ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลขรัฐบาลไทยเฮาได้พี่น้องเด้อ เลขเด็ดแม่ตะเคียนทองพี่น้อง ครับนี่คือวันที่หนึ่งเนาะพี่น้องเนาะหนึ่งมีนาคมสองห้าหกแปดรัฐบาลไทยเฮาออกพี่น้อง แปดหนึ่งแปด แปดเก้าสี่ ครับเลขล่างก็ออกห้าสี่เนาะพี่น้องเนาะ ของแม่ตะเคียนทองงวดที่ผ่านมานะเสียดายพี่น้องเอ้ยจับคู่หลุดนะครับ นะครับพอได้เบิ่งได้ติดตามพ่อแต้มก็ได้เห็นอยู่ในพี่น้องเนาะ ครับหนึ่งมีนาคมสองห้าหกแปดเลขเด็ดแม่ตะเคียนทอง บนล่างวิ่งห้ากับเจ็ดเน้นที่เจ็ดพี่น้อง แต่ว่าจับคู่มันก็เน้นหาหนึ่งหาสามพี่น้อง ก็เจ็ดหนึ่งเจ็ดสาม ออกห้าสี่พี่น้อง ถือว่าเลขวิ่งนี่บ่หลุดได้พี่น้องเด้อเลขวิ่งแม่ตะเคียนทองนี่ นะครับ ครับงวดนี้ก็มาแล้วพี่น้อง ครับแต้มพามาติดตามต่ออีกนะพี่น้องเนาะกับเลขเด็ดแม่ตะเคียนทองนะครับ ไปเบิ่งน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะว่าเพิ่นให้มาตัวใด นะครับ ครับ แม่ตะเคียน ครับ ครับบนล่างนะพี่น้องเนะ มาได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับ บนล่างวิ่ง ครับศูนย์กับหนึ่งพี่น้อง ศูนย์กับหนึ่งเน้นที่หนึ่งนะครับ ครับหลักศูนย์พี่น้อง ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์หก ศูนย์เก้านะครับ หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งแปด หนึ่งเก้านะครับ ครับ วันนี้ส่วนตัวเน้นในพี่น้องเด้อเพิ่นเน้นให้สี่หางคือเก่า นะครับ ครับ เน้นศูนย์สามศูนย์หกหนึ่งห้าหนึ่งแปดนะครับ ครับมันบอกพี่น้อง กลับตัวด้วยนะครับ ครับ ชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ เอาคอยจับคู่เขาเด้องวดนี้เนาะพี่น้องเนาะจะได้สุกๆมันๆกันนะครับ เอาพี่น้องชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นเราอย่าลืมพี่น้องมักสอบตัวเด็กก็ไป เลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เนาะพี่น้องเนาะคือจิมีคือจิท่านอยู่ดอก นะครับ เอานี่ละเพิ่นบอกว่ามักสอบตัวใดก็อย่าลืมกลับตัวด้วยนะครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มน้ำแดงเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจ ให้พ่อแต้มนำนะครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดขอ เอฟ ซี ทุกคนโศกๆมันๆนะพี่น้องเด้อ เฮงๆรวยๆกันทุกคนเนาะครับเนาะ ครับพอกันคลิปหน้าพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม